มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 372 ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทพบุตรท้ายแถวคนนี้ของวังมหาวานเป็นคนที่ใจเหี้ยมใจจืดคนหนึ่งจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นว่าแหใหญ่สีเขียวนั่นกำลังจะแผ่คลุมลงมาแล้ว ส่วนเซินปิงหยูสตรีทั้งสองกลับไม่มีแรงที่จะต่อต้านได้เลยด้วยซ้ำผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆล้วนนิ่งเงียบนี่เป็นการต่อสู้ภายในวังมหาวานไม่มีผู้ใดมีความคิดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ทว่าในเวลานี้เองเงาดำร่างหนึ่งกลับจุติลงมาจากฟ้ากระทันหันคุ้มกันเซินปิงหยูและสตรีข้างกายนางเอาไว้ด้านหลัง ฉึก แสงหอกดวงหนึ่งฉีกกระชากปริภูมิแหใหญ่สีเขียวนั่นจึงถูกฟันจนแหลกสลายคาที่สีหน้าของนักยุทธที่เรียกแหเขียวออกมาเปลี่ยนไปและถูกพลังโจมตีแว้งทำร้าย ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันนี้ดึงดูดความสนใจของคนได้ไม่น้อยแหใหญ่สีเขียวนั่นคือของขลังระดับมกุฎเทพไม่นึกเลยว่าจะถูกผู้อื่นทำลายล้างในกระบวนท่าเดียวอย่างนั้นหรือ เจ้าเองหรือ ดวงตาของซูปินดูเข้มงวดขึ้นเขาไม่รู้จักหลัวซิวแต่อย่างใดทว่ากลับทราบอยู่ว่าคนดังกล่าวเคยทะเลาะเบาะแว้งกับมู่เช่าหวงอีกทั้งสตรีที่อยู่ข้างกายเขายังมีผลการฝึกตนเป็นมกุฎเทพด้วย เมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไป ซูปินก็มองเห็นอสูรดูดจิตตัวหนึ่ง อีกทั้งมองเห็นจีเสี่ยวจือที่กำลังยืนอยู่บนศีรษะของอสูรยักษ์ย้ายที่หน้าตาดุร้ายตัวนี้ สหายเจ้าแน่ใจหรือว่าจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในวังมหาวานของเราซูปินไม่อยากรุกรานยอดฝีมือที่มีศักยภาพลึกซึ้งจนไม่อาจคาดเดาได้ด้วยเหตุนี้น้ำเสียงที่เขาพูดก็ค่อนข้างรื่นหูเช่นกัน พวกคนที่อยู่ข้างกายเจ้าก็เป็นคนในวังมหาวานเช่นกันหรือหลัวซิวเบ้ปากในเมื่อคนที่อยู่ข้างกายเจ้าสามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ แล้วเหตุใดข้าถึงไม่สามารถเข้ามายุ่งเกี่ยวได้ด้วยเล่า เจ้าหนู มึงจองหองมากเลยนี่ ชายหนุ่มที่เป็นเจ้าของของขลังใหญ่สีเขียวที่ถูกหลัวซิวทำลายในเมื่อครู่นี้ใส่ยะยิ้มอย่างเยือกเย็นถ้าเก่งจริงก็บอกความเป็นมาของมึงมากล้าเข้ามาเสือกเรื่องของสำนักจักรพรรดิมนะของพวกกูอย่างนั้นหรือไอ้คนไม่รู้จักความเป็นความตาย เสียงดังชะมัด หลัวซิวเกลียดผู้ที่ชอบพูดจาไร้สาระเช่นนี้มากที่สุดแล้ว ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะลงมือโดยตรงเงาร่างกระพริบทีหนึ่ง หอกมังกระแดงมืดฉีกกระชากปริภูมิพลางทิ่มแทงตรงไป ชายหนุ่มเย็นชาผู้นั้นทราบอยู่ว่าหอกมังกรแดงมืดสามารถฉีกกระชากของขลังอย่างแหใหญ่สีเขียวเท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นอาวุธสงครามชิ้นหนึ่งที่พลานุภาพทรงพลังมากๆดังนั้นเขาก็ไม่กล้าประมาทเช่นกันง้างมือปล่อยกงล้อเทพมรณาออกไปวรยุทธ์ที่ศิษย์อัจฉริยะในสำนักจักรพรรดิมรณะฝึกต้องเป็นบำเพ็ญพลิกทมิฬอยู่แล้วของขลังอาวุธสงครามที่ฝึกเส้นทั่วไปก็ล้วนฝึกเส้นโดยดาบมารมรณากงล้อเทพมรณาหรือจำพวกหอคอยเทพมรณาเป็นหลัก ซึ่งกงล้อเทพมรณานี้คือศัตราวุธราชาขั้นสูงชิ้นหนึ่งทันทีที่เรียกออกมาก็มีพลังแห่งกฎความตายที่มากมายมหาศาลพรั่งพรูออกมา เตียง เสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังก้องขึ้นมากงล้อเทพมรณาถูกหลัวซิวโจมตีจนกระเด็นออกไปภายในกระบวนท่าเดียวถัดจากนั้นอานุภาพของหอกมังกรที่อยู่ในมือเขาไม่ลดน้อยลงเลยทะลวงระยะห่างระหว่างปริภูมิโดยตรงก่อนจะมีเสียงฉึกดังขึ้นหอกก็ได้แทงเข้าไปกลางหว่างคิ้วของคนดังกล่าวแล้ว ชายหนุ่มเย็นชาเบิกตั้งเขานึกอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าในฐานะที่เป็นอัจฉริยะของสำนักจักรพรรดิมรณะประจันหน้ากันเพียงครั้งเดียว ตนก็ถึงกับถูกฝ่ายตรงข้ามสังหารแล้ว ภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุล้วนเงียบกริบลงไปรูม่านตาของมู่เช่าหวงที่มองเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวจากที่ไกลๆก็หดลงเช่นกันเนื่องจากเขาค้นพบว่าศักยภาพของหมอนั่นแข็งแกร่งกว่าครั้นเมื่อประมือกับเขาแล้ว นี่จึงทำให้มู่เช่าหวงสัมผัสได้ถึงการคุกคามภายในระยะเวลาสั้นๆศักยภาพของคนคนหนึ่งได้รับการยกระดับที่ไม่น้อยเท่านี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าบางทีเจ้าหมอนั่นอาจจะตระหนักรู้อะไรบางอย่างจากหินนิรันดร์ได้แล้ว ทุกคนที่เข้ามาในแดนเทวนิรันดร์การมีเพียงเขาเท่านั้นที่ทราบว่าหินนิรันดร์อยู่ในมือเจ้าหมอนั่น สีหน้าของซูปินก็ขาวซีดเล็กน้อยเช่นกันเขาที่คิดว่าตนกุมชัยชนะอยู่ในกำมือในตอนแรกนึกอย่างไรก็นึกไม่ถึงว่าจะมีคนที่น่าสยดสยองเช่นนี้บุกฆ่าเข้ามากลางคัน ในมหาโลกา1,300จำนวนสำนักจักรพรรดิและแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นมีไม่น้อยเลยแต่ใช่ว่าอัจฉริยะทุกคนที่กำเนิดจากสำนักจักรพรรดิและแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีศักยภาพอย่างพระโอรสจ้านเทียนและมู่เช่าหวงเสมอไป ในฐานะที่เป็นเทพบุตรท้ายแถวที่โดดเด่นของวังมหาวานจากบรรดาผู้สืบทอดสำนักจักรพรรดิทั้งหมด ศักยภาพของซูปินมากสุดก็ถือว่าอยู่ระดับกลาง หากศักยภาพของตัวเองแข็งแกร่งมากพอเขาก็คงไม่ไปสมคบกับคนในสำนักจักรพรรดิมนะเพื่อมาจัดการเซินปิงหยูอยู่ณที่แห่งนี้แล้ว ให้ข้าช่วยสังหารมันไหมหลัวซิวใช้นิ้วชี้ไปทางซูปินพลางมองไปทางเซินปิงหยู นางณวินาทีนี้มีเลือดไหลออกมาจากมุมปากบนโฉมหน้าอันงดงามและเย็นชาดุจเทพธิดาไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆพลางตอบกลับอย่างเรียบนิ่งไม่ต้องอนาคตข้าจะลงมือจัดการมันด้วยน้ำมือข้าเอง แตกต่างจากซูปินเซินปิงหยูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมเทพธิดาของวังมหาวานในอนาคตต้องเป็นนางอย่างแน่นอนและตำแหน่งเจ้าอาจารย์ก็ต้องเป็นของนางอย่างแน่นอน หลัวซิวอมยิ้มไม่ได้พูดอะไรทว่าซูปินกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งไปเดินวนที่ประตูนรกมารอบหนึ่งเมื่อครู่หากเซินปิงหยูพยักหน้าเขาเชื่อว่าชายหนุ่มที่อยู่ในชุดคลุมยาวดำนั่นต้องลงมือสังหารตนแน่นอน เหตุใดเจ้าถึงต้องช่วยข้าเซินปิงหยูเขม็งมองหลัวซิวพลางถาม ข้าเป็นผู้ที่ทนดูสาวงามถูกรังแกไม่ได้ จึงต้องยื่นมือช่วยเหลืออยู่แล้วหลัวซิวยิ้มพลางพูดหยอกล้อ เซินปิงหยูขมวดคิ้วนางไม่เชื่อคำพูดของฝ่ายตรงข้ามหรอก ในส่วนของจุดประสงค์ที่คนดังกล่าวช่วยเหลือนางนั้น นางเองก็ไม่อาจคาดเดาได้ด้วยซ้ำนางนึกอย่างไรก็ไม่มีทางนึกถึงว่านักยุทธโลกามนุษย์ที่นางเคยเชิญชวนให้เข้าร่วมวังมหาวานเมื่อครั้นนั้นจะเป็นชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้านาง ท่านคือผู้ใดกันแน่เซินปิงหยูเปลี่ยนลักษณะคำถามใหม่ ข้ามีนามว่าเหยียนโม่หลัวซิวตอบกลับพลางยิ้มอย่างมีเลสไน เหยียนโม่เซินปิงอยู่ขมวดคิ้วลงอย่างอดไม่ได้นางไม่คุ้นเคยกับชื่อดังกล่าวและไม่มีอยู่ในความทรงจำของนางเลย หลัวซิวไม่ได้พูดอะไรอีกง้างมือโยนขวดหยกให้นางหนึ่งขวดพลางพูดด้านในมียาถอนพิษซึ่งเพียงพอที่จะสามารถถอนผงสิบพิษผนึกปราณที่อยู่บนตัวเจ้าได้ ในฐานะที่เป็นนักยาเซียนระดับมกุฎหลัวซิวเคยลองกลั่นยาเซียนระดับมกุฎมาหลากหลายรูปแบบแล้วซึ่งยาถอนพิษนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันและหลัวซิวก็เคยกลั่นยาพิษที่มีพิษรุนแรงแฝงซ่อนด้วย แววตาของเซินปิงอยู่ดูระแวงหลัวซิวก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากด้วยเงาร่างกระพริบก่อนจะปรากฏเหนือศีรษะอสูรดูดจิตอีกครั้ง ศิษย์พี่ นางคือผู้ใดหรือเจ้ากะจีเสี่ยวจือถามด้วยน้ำเสียงที่อิจฉาเล็กน้อย นาดูออกอยู่ว่าเหมือนหลัวซิวจะรู้จักกับสตรีนางนั้นมิเช่นนั้นเขาไม่มีทางลงมือช่วยเหลือแน่นอน เทพธิดาท้ายแถวของวังมหาวานเซินปิงอยู่ระหว่างข้ากับนางถือเป็นศัตรูต่อกันหลัวซิวยิ้มพลางตอบกลับ พี่สาวท่านนั้นงดงามปานนั้นและมีออร่าด้วย ศิษย์พี่คงไม่ได้ตกหลุมรักนางหนังหักระมังใบหน้าของจีเสี่ยวจือเปี่ยมล้นไปด้วยความซุกซนพลางถามอย่างลองเชิง ยายซื่อบื้อในสมองเจ้ามีแต่อะไรเนี่ยหลัวซิวหมดคำจะพูดก่อนจะยื่นมือออกไปขยี้ผมของจีเสี่ยวจือ โครมคราม และในเวลานี้เองเสียงที่ดังสนั่นจนสะเทือนฟ้าสะเทือนดินก็สะท้อนมาในขณะเดียวกันยังมีเสียงคำรามกรีดร้องของวิญญาณและยานอาฆาตที่นับไม่ถ้วนด้วย ภายในเสียงกรีดร้องของยานอาฆาตมีพลังโจมตีวิญญาณแฝงซ่อนอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ทันได้ตั้งตัวอย่างรู้ของคนจำนวนมาก็ล้วนถูกโจมตีจนทำให้รู้สึกวิงเวียนศีรษะอยู่ชั่วขณะ ตั้งแต่วินาทีที่กระบี่ผ่าตรีพริบกับกระทางกระบักถึงบัดนี้เวลาก็ผ่านพ้นไปปีกว่าโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้ว ในที่สุดพระโอรสจ้านเทียนผู้ทุกคู่หนามขนานว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของมหาโลกา1,300ก็อดกลั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว พระราชสารหนึ่งที่อยู่ในมือเขากางออกด้านบนมีลักษณะขีดเขียนของผู้กันที่มีพลังมากจนแม้แต่มังกรพบเห็นก็ตื่นตะลึงลายมือผู้กันหนักแน่นและนุ่มนวลดังดามมีตัวหนังสือเพียงตัวเดียวเท่านั้นซึ่งนั่นก็คือคำว่ารบ ซึ่งภายในคำว่ารบมีความเร้นลับอันไร้ขอบเขตแฝงซ่อนอยู่มีพลังออร่าที่มีอำนาจสูงสุดในโลกล่าเป็นผู้ไร้เทียมทานในห้วงดาราแผ่กระจายออกมา รักหรือว่านี่คือตัวหนังสือหนึ่งที่มหาจักรพรรดิจ้านเทียนลงมือเขียนด้วยตนเองทุกคนล้วนรู้สึกช้ออกจนพูดอะไรไม่ออก เห็นเพียงพระโอรสจ้านเทียนจับพระราชสารดังกล่าวไว้ในมือพลางเดินตรงไปทางกระบี่ผงาดตรีภพวิญญาณผูกอาฆาตและยานอาฆาตที่นับไม่ถ้วนคำรามคำว่ารบบนพระราชสารกลายเป็นมือใหญ่ข้างหนึ่งมือใหญ่กำหมัดและบทขยี้ทุกสรรพสิ่งที่ขวางกั้นให้แหลกสลายเป็นฝุ่นผงด้วยอำนาจแห่งผู้ไร้เทียมทาน ผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิปกครองโลกล่าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ไร้เทียมทานหนึ่งตัวอักษรที่ท่านเขียนโดยไม่คิดอะไรมาก ก็มีปณิธานของผู้ไร้เทียมทานแฝงซ่อนอยู่เช่นกันและถูกผู้คนนับถือเป็นสมบัติล้ำค่า แต่ทว่าในประวัติศาสตร์เคยมีมหาจักรพรรดิบังเกิดเยอะปานนั้นสมบัติที่มีปณิธานของมหาจักรพรรดิผู้ไร้เทียมทานแฝงซ่อนกลับสืบทอดต่อมาน้อยมาก ฮ่าฮ่า นี่เป็นเพราะผู้แข็งแกร่งมหาจักรพรรดิเป็นผู้ไร้เทียมทานที่มีความสามารถล้ำเลิศจึงแทบจะไม่จำเป็นต้องฝึกเส้นสมบัติแล้วในชั่วชีวิตหนึ่งของมหาจักรพรรดิส่วนมากล้วนมีเพียงอาวุธมรรคผลเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างกายจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ครั้งนี้สาเหตุที่มหาจักรพรรดิในยุคปัจจุบันทิ้งคำว่ารบไว้บนพระราชสารนั้นก็เพื่อทำให้ความมั่นคงของคนรุ่นหลังเขาที่เข้ามาในแดนเทวนิรันดร์กาลมีเพิ่มมากขึ้นหนึ่งขั้น มือใหญ่สีทองกำหมัดโจมตีเข้าไปในทะเลวิญญาณอาฆาตและยานอาฆาตที่นับไม่ถ้วนจนทะลวงออกเป็นเส้นทางหนึ่งทุกตำแหน่งที่มือใหญ่สีทองเคลื่อนผ่านวิญญาณอาฆาตยานอาฆาตทั้งหมดล้วนไม่สามารถต้านทานถูกบดขยี้จนสลายกลายเป็นฝุ่นผง ภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวมือใหญ่ก็ทำลายล้างวิญญาณอาฆาตยานอาฆาตไปเยอะมากจนนับไม่ถ้วนไปถึงหน้ากระบี่ผงาดตรีภพอย่างรวดเร็วนิ้วมือทั้งห้ากางออก เตรียมพร้อมที่จะดึงกระบี่ผงาดเล่มนี้ขึ้นมา เสี้ยววินาทีนี้ทุกคนล้วนกลั้นหายใจกระบี่ผงาดเล่มนี้คือกระบี่เทวในตำนานทุกคนที่มาถึงที่นี่ล้วนไม่สามารถทำอะไรกับมันได้หรือว่าวันนี้มันจะถูกพระโอรสจ้านเทียนเอาไปโดยอาศัยอำนาจมหาจักรพรรดิ และในเวลานี้เองกระบี่ผงาดตรีภพก็สั่นเทิมจนเสียงดังเวิงเวิงถัดจากนั้นปราณกระบี่ที่มีจิตสังหารสูงเทียมฟ้าก็ปะทุออกมา ตุ้ม ปราณกระบี่ตรีภพและมือใหญ่สีทองพุ่งชนกันควันหลงที่น่ากลัวระเบิดแตกออกภายในพริบตาม้วนซัดไปทั่วทั้งเหวลึก วิญญาณคำรามยานอาฆาตกรีดร้องเสียงแหลมนักยุทธอุทานอย่างตะลึงเสียงทุกอย่างที่คละปนกันไปล้วนจมหายไปในคลื่นพลังอันน่ากลัว ในฐานะที่เป็นวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศชั้นยอดจากมหาโลกาต่างๆบนตัวทุกคนล้วนมีไพ่เด็ดที่ใช้คุ้มกันชีวิตเวลานี้ทุกคนไม่กล้าประมาทเลินเล่อเลยแม้แต่น้อยต่างพากันปลดปล่อยอุบายออกมาต้านทานแรงกระแทกจากคลื่นพลังที่น่าสยดสยอง หลัวซิวก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันเขาเรียกตำหนักวัฏสงสารออกมาก่อนจะพาจีเสี่ยวจือเข้าไปภายในตำหนัก ใช้ของขลังวัดสงสารชิ้นนี้มาต้านทานพลังโจมตีจากโลกภายนอก โครมคราม คลื่นพลังอันน่ากลัวซัดกระหน่ำต่อเนื่องอยู่นานมากถึงแม้จะมีการป้องกันจากตำหนักวัฏสงสารหลัวซิวและจีเสี่ยวจือที่อยู่ภายในตำหนักก็สัมผัสพลังอันน่าสยดสยองและมากมายมหาศาลที่ซัดสาดในโลกภายนอกได้เช่นกัน หลังจากที่คลื่นพลังค่อยๆฟื้นฟูกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วหลัวซิวก็ไม่ได้ออกไปจากตำหนักวัดสงสารแต่อย่างใดแต่เป็นการใช้ตัวสำนึกแผ่สำรวจก่อนจะพบว่าเหล่าวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศจำนวนมากที่รวมตัวกันอยู่ในเหวลึก โดยส่วนใหญ่แล้วจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตมีไม่มากเท่าไหร่นักทุกคนต่างมีอุบายในการคุ้มกันชีวิตตนไม่มากก็น้อยของขลังคุ้มกันที่คนส่วนมากใช้ก็เป็นของขลังระดับเจ้ายุทธจักรเช่นกัน ส่วนฝั่งกระบี่ผงาดตรีภพนั้นวิญญาณผูกอาฆาตและยานอาฆาตจำนวนนับไม่ถ้วนที่ลอยวนอยู่รอบกระบี่ผงาดในเมื่อครู่นี้ล้วนหายสาบสูญไปหมดแล้วว่ามือใหญ่สีทองนั่นปะทะเข้ากับปราณกระบี่ตรีภพอย่างรุนแรง ทันใดนั้นเองกระบี่ตรีภพก็หลุดออกมาจากพื้นดินเสียงฟึบดังขึ้นฟันสับมือใหญ่สีทองนั่นจนแตกสลาย พระเจ้า พลังอมตะที่มีอำนาจของมหาจักรพรรดิยุคหนึ่งถูกฟันจนแตกสลายเลยอย่างนั้นหรือทุกคนต่างอุทานอย่างคอวบคุมไม่ได้ นั่นมันอำนาจแห่งมหาจักรพรรดิเชียวนะการที่กระบี่ผงาดเล่มนี้สามารถบดขยี้มันได้นั้น ก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นถึงความน่าสยดสยองและความโหดร้ายของมันแล้ว อย่างไรก็ตามหลังจากที่มือใหญ่สีทองนั่นถูกฟันจนแตกสลายแล้วพลังออร่าของปราณกระบี่ตรีภพก็อ่อนแอลงไปเยอะมากๆภายในพริบตาเดียวเช่นกันมันค่อยๆร่วงหล่นลงมาจากฟ้าพื้นดินที่แข็งแกร่งเหมือนทำมาจากเต้าหู้กระบี่ตรีภพเสียบลงไปในพื้นได้อย่างง่ายดาย อีกฝั่งหนึ่งพระราชสารที่พระโอรสจ้านเทียนถืออยู่ในมือก็แหลกสลายเช่นกันคำว่ารบบนพระราชสารค่อยๆทลายหายไปจนกลายเป็นว่างเปล่า สีหน้าของเขาดูย่ำแย่เล็กน้อยพระราชสารหนึ่งม้วนสามารถปลดปล่อยพลังการโจมตีหนึ่งของมหาจักรพรรดิออกมาได้เชียวนะทว่าก็ยังไม่สามารถสยบกระบี่ผงาดเล่มนี้ได้อยู่ดี วิญญาณผูกอาฆาตและยานอาฆาตหายไปหมดแล้ว และในเวลานี้เองสีหน้าอารมณ์ของทุกคนก็ดูแปลกประหลาดขึ้นมา ก่อนหน้านี้สาเหตุที่ไม่มีผู้ใดกล้าเข้าใกล้กระบี่ตรีภพนั้น เป็นเพราะมีวิญญาณผูกอาฆาตและยานอาฆาตลอยวนเป็นเกลียวอยู่บริเวณรอบๆกระบี่ผงาด ทว่าในเมื่อครู่นี้เองพระโอรสจ้านเทียนกระตุ้นพลังการโจมตีหนึ่งของมหาจักรพรรดิปะทะเข้ากับตัวกระบี่ตรีภพคลื่นพลังอันน่าสยดสยองอย่างไร้ขอบเขตที่ปะทุออกมาทำให้วิญญาณผูกอาฆาตและยานอาฆาตทั้งหมดทุกกวาดล้าง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็เท่ากับขจัดอุปสรรคทุกอย่างไปได้แล้วซึ่งกระบี่ผงาดตรีภพอยู่ใกล้แค่เอื้อม ชิวชิวชิว ภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวทุกคนก็พุ่งตรงเข้าไปอย่างห้ามใจไม่ไหวยิ่งเข้าใกล้กระบี่ผงาดตรีภพมากเท่าไหร่ห้วงกระบี่ที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตสังหารที่สูงเทียมฟ้าก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้น แต่เมื่ออาศัยของขลังระดับเจ้ายุทธจักรที่พกติดตัวก็เพียงพอที่จะสามารถคุ้มกันชีวิตตัวเองเอาไว้ได้แล้ว เมื่อเห็นว่ามีคนลงมือคนอื่นที่เหลือจึงพากันลงมือทันทีภายในเวลาชั่วพริบตาเดียวก็มีคนนับพันพุ่งตรงเข้าไปพร้อมกันทุกคนล้วนอยากครอบครองกระบี่ผงาดตรีภพเล่มนั้น ต้องเท้าความก่อนว่านั่นมันศัตราวุธสูงสุดที่สามารถสับทลายการโจมตีหนึ่งของมหาจักรพรรดิได้เชียวนะ หากได้ครอบครองมันแล้วฝึกเส้นให้กลายเป็นศัสตราวุธมรรคผลของตนเองละก็อนาคตหากไม่มีอะไรผิดพลาดคนดังกล่าวต้องสามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สูงตระหง่านในเก้าสวรรค์ชั้นฟ้า10ทศภูมิแน่นอน ทุกคนล้วนเลือกที่จะลงมือหลัวซิวก็จะชักช้าไม่ได้อยู่แล้วเขาเรียกตำหนักวัดสงสารออกมาลอยอยู่เหนือศีรษะตนก่อนจะเร่งความเร็วของปีกเทพไร้มนทินอย่างสุดกำลังสามารถความเร็วรวดเร็วปานดาวตกฟ้าแลบ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วความเร็วของจีเสี่ยวจือก็ค่อนข้างช้ามากเลยมีโล่ของขลังที่เปล่งแสงระยิบระยับลอยอยู่ข้างกายนางเห็นได้ชัดเจนเลยว่านั่นเป็นสมบัติที่จีเสวียนคงฝึกเส้นให้นางด้วยตนเอง ไสหัวออกไปให้หมดกระบี่เล่มนี้เป็นของพระโอรสอย่างข้า พระโอรสจ้านเทียนตะคอกอย่างโกรธเกรี้ยวหากไม่ใช่เพราะเขาใช้พระราชสารมหาจักรพรรดิไม่มีผู้ใดมีความสามารถเข้าใกล้กระบี่ผงาดเล่มนี้ได้เลยด้วยซ้ำวินาทีนี้เมื่อเห็นว่าผู้คนลงมือช่วงชิงพร้อมเพรียงกันเขาจึงต้องโกรธเกรี้ยวจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อยู่แล้ว มีแสงสีทองเปล่งประกายทั่วทั้งร่างกายพลังเทวจ้านเทียนสาดเขาเหมือนดั่งเทพสงครามทองคำผู้กำแหงใหญ่ วัยรุ่นยุคใหม่ทุกคนล้วนไม่สามารถต่อกรกับเขาได้ มีเกราะเทพสีทองชิ้นหนึ่งปรากฏบนร่างพระโอรสจ้านเทียนรูปแบบดูแข็งกร้าวกว่าเกราะเทพเวหาการของหลัวซิวมากๆโดยเฉพาะพลังออร่าของมันยิ่งดูน่าสยดสยองกว่ามากซึ่งเป็นของขลังระดับเจ้ามหาเทพชิ้นหนึ่ง แม้ในสำนักจักรพรรดิและแดนศักดิษฐ์ต่างๆต้องมีอาวุธระดับจักรพรรดิที่จักรพรรดิเทพฝึกเส้นอยู่แล้วทว่าจากศักยภาพของวัยรุ่นยุคใหม่อย่างพวกเขายังไม่มีผู้ใดที่สามารถกระตุ้นควบคุมมันได้ ดังนั้นสมบัติที่ทรงพลังที่สุดบนตัวพวกเขาจึงอยู่ที่ระดับเจ้ามหาเทพ แน่นอนอยู่แล้วว่าพระราชสารมหาจักรพรรดิรวมไปถึงฮูเทวสรรพสิทธิ์นั้นถือเป็นสมบัติพิเศษที่เป็นข้อยกเว้น ตุ้ม มู่เช่าหวงควบคุมเรือรบระดับเจ้ามหาเทพพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างแข็งกร้าวเมื่อเขามองเห็นพระโอรสจ้านเทียนบนใบหน้าจึงมีรอยยิ้มที่เย็นเยือกปรากฏทันทีควบคุมเรือรบพุ่งชนไปทางพระโอรสจ้านเทียนกระทันหัน ไสหัวออกไปซะ พระโอรสจ้านเทียนตะคอกเสียงดังลั่นอย่างเย็นเยือกเดิมทีเขาก็อยู่แดนมกุฎเทพอยู่แล้วอีกทั้งฝึกพลังจักรพรรดิชั้นฟ้าสองประเภทพร้อมกัน บัดนี้ก็มีเกราะเทพระดับเจ้ายุทธจักรสวมอยู่บนตัวอีกกำลังรบทั้งหมดแทบจะเป็นผู้ไร้เทียมทานในแดนนมกุฎเทพ เขาปล่อยหมัดออกไปจนเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่นด้านหลังราวกับมีเงาลวงสีทองของมหาจักรพรรดิองค์หนึ่งปรากฏ ตุ้ม สีหน้าของมู่เช่าหวงเปลี่ยนไปอย่างมากเรือรบเจ้ามหาเทพที่บดขยี้ทุกสรรพสิ่งถึงกับถูกพลังหมัดนี้ของพระโอรสจ้านเทียนโจมตีจนถอยหลังกลับ ศักยภาพของหมอนั่นแข็งแกร่งเช่นนี้เลยหรือ ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามู่เช่าหวงคิดว่าถึงแม้ศักยภาพของตัวเองจะต่างจากพระโอรสจ้านเทียนเล็กน้อยทว่าก็เป็นเพราะพระโอรสจ้านเทียนบรรลุถึงแดนมกุฎเทพแล้วช่วงระยะความต่างน่าจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นัก แต่เขาคิดอย่างไรก็คิดไม่ถึงเช่นกันว่าเมื่อได้ลงไม้ลงมือกันจริงๆราวกับว่าช่วงระยะความต่างของตนและพระโอรสจ้านเทียนนั้นไม่ได้ต่างกันแค่เล็กน้อยจริง ฮ่าฮ่า มู่เช่าหวงขยะอย่างมึงก็บังอาจต่อกรกับพระโอรสอย่างกูอย่างนั้นหรือหากไม่ใช่เป็นเพราะจะเอากระบี่ตรีภพพระโอรสอย่างกูจักสังหารมึงบัดเดี๋ยวนี้แหละ พระโอรสจ้านเทียนทำเสียงฮืออย่างเยือกเย็นทีหนึ่งหลังจากโจมตีมู่เช่าหวงจนถอยกลับไปแล้ว เขาไม่ได้ไล่โจมตีต่อแต่อย่างใดแต่เป็นการกระโดดลอยตัวขึ้นฟ้าแล้วพุ่งตรงไปทางกระบี่ผงาดตรีภพต่อ มู่เช่าหวงยืนอยู่บนชั้นดาดฟ้าของเรือรบสีหน้าปรนแปรไม่แน่นอนในฐานะที่เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งในตระกูลมู่สรรพสิทธิ์คำพูดที่เปี่ยมล้นไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามนี้ของพระโอรสจ้านเทียนเป็นการตบหน้าเขาแรงๆอย่างไร้ข้อสงสัยเลย ปัง เหล่านักยุทธที่ขวางอยู่ตรงหน้าพระโอรสจ้านเทียนยังไม่ทันได้ตอบสนองใดๆร่างกายก็ถูกพระโอรสจ้านเทียนพุ่งชนทั้งร่างกายระเบิดแตกเป็นหมอกเลือดภายในพริบตาไม่เหลือแม้แต่ซากกระดูก มหาโลกาจ้านเทียนมีการถ่ายทอดสืบสานของมหาจักรพรรดิสองยุคล้วนเดินบนเส้นทางแห่งการกลั่นร่างพระโอรสจ้านเทียนได้หลอมรวมแก่นสารในวิถียุทธของมหาจักรพรรดิทั้งสองยุคเข้าด้วยกันร่างยุทธร่างเนื้อของเขาแทบจะสามารถเทียบทัศตราวุธราชาขั้นสูงสุดแล้ว ร่างเนื้อระดับนี้บวกกับการปลุกเสกจากเกราะเทพระดับเจ้ายุทธจักรคู่ต่อสู้ทุกคนที่อยู่ต่ำกว่าเจ้ามหาเทพเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากมดตัวจ้อย เมื่อเห็นว่าพระโอรสจ้านเทียนยิ่งอยู่ยิ่งเข้าใกล้กระบี่ตรีภพ ตำหนักที่มีเปลวไฟลุกโชนหลังหนึ่งจึงจุติลงมาจากฟ้ากระทันหันพุ่งตรงไปทางศีรษะของพระโอรสจ้านเทียนพร้อมกับเสียงที่ดังสะเทือนเลื่อนลั่น ไสหัวไป พระโอรสจ้านเทียนหันหลังกลับไปกระทันหันแล้วปล่อยหมัดออกไปหมัดทะลวงออกไปทั่วทุกสารทิศตำหนักที่มีเปลวไฟลุกโชนนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงแต่ทว่ากลับไม่กระเด็นออกไปเพราะหมัดของเขา ซึ่งตำหนักเปลวไฟหลังนี้ก็คือตำหนักปีศาจหลอมที่สะดุดตานั่นเองและผู้ที่ลงมือก็คือเทพธิดาท้ายแถวของวังมหาวาน เซินปิงหยู แม้ตำหนักปีศาจหลอมจะไม่ใช่อาวุธจักรพรรดิและไม่ใช่สมบัติจักรพรรดิเช่นกันแต่ทว่ากลับเป็นของขลังที่มหาจักรพรรดิมหาวานใช้ครั้นเมื่อยังไม่บรรลุมรรคผลซึ่งระดับขั้นของมันอยู่เหนือของขลังระดับเจ้ายุทธจักรทั่วไปทั้งปวง และในเวลานี้เองเนื่องจากพระโอรสจ้านเทียนถูกสกัดกั้นอย่างแน่นหนาหลัวซิวกลับคนแรกที่อาศัยความเร็วของปีกเทพไร้มนทินพุ่งไปถึงหน้ากระบี่ผงาดตรีภพก่อน เขายื่นมือออกไปคว้าด้ามจับของกระบี่ผงาดตรีภพจู่ๆก็มีปราณกระบี่ตรีภพปะทุออกมาสับสังหารเข้าไปทางเขาอย่างโหดเหี้ยม สีหน้าของหลัวซิวเปลี่ยนแปลงไป เขาเคยพบเห็นอานุภาพของปราณกระบี่ตรีภพเล่มนี้กับตาตนเองจึงสั่นเทิมปีกเทพไร้มนทินอย่างรวดเร็วและหายวับไปกับที่จนได้ยินเพียงเสียงดังชัว เสียงตุ้มดังสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นมาปราณกระบี่ตรีภพพาสับลงมาปฐพีถูกสับจนเกิดเป็นช่องกว้างที่ลึกจนมองไม่เห็นก้น ฆ่ามันซะ ในขณะเดียวกันคนอื่นๆก็พุ่งเบียดเสียดกันเข้ามาเช่นกันไม่ว่าจะเป็นพระโอรสจ้านเทียนมู่เช่าหวงหรือหลัวซิวต่างถูกวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศนับร้อยร่วมมือกันรุมโจมตี หากพูดถึงกำลังรบส่วนบุคคลของวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศเหล่านี้หลัวซิวสามารถสังหารทุกคนได้เลยแต่ทว่าหากคนนับร้อยร่วมมือกันละก็มันเป็นอะไรที่น่าสยดสยองอย่างยิ่งมาดแม้นว่ากำลังรบของหลัวซิวจะน่าทึ่งทว่าก็ได้รับบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องจนเลือดอาบท่วมตัวเช่นกัน มู่เช่าหวงมีการควบคุมเรือรบเจ้ามหาเทพพลังป้องกันนั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งไม่เป็นสองแต่ทว่าในบรรดาวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศทั้งหมดก็ไม่ขาดแคลนผู้ที่พกอาวุธสงครามเจ้าวมหาเทพไม่นานนักมู่เช่าหวงก็ต้านทานไม่ไหวราวกับว่าไม่มีฮูเทวสรรพสิทธิ์ให้กระตุ้นและสุดท้ายทำได้เพียงเลือกที่จะหลบหนีไปอย่างจนตรอก ควบคุมเรือรบทะยานสู่ฟ้า พระโอรสจ้านเทียนฆ่าล้างทุกสารทิศภายในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นวัยรุ่นผู้มีความฉลาดเป็นเลิศที่ตายอยู่ในเงื้อมือเขาก็มีไม่ต่ำกว่า 50-60 คน แต่ทว่าพระโอรสจ้านเทียนก็ไม่ดีไปกว่ากันเท่าไหร่นักผมยุ่งกระเซาะกระเซิงเลือดไหลออกมาจากมุมปากเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการที่อยากสังหารทุกคนที่รุมโจมตีเขานั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากมาก ฮ่าฮ่า มีคราบเลือดติดอยู่ตรงมุมปากเซินปิงอยู่ในขณะที่ต่อสู้กับพระโอรสจ้านเทียนพอจะพูดได้เลยว่าตำหนักปีศาจหลอมที่นางเรียกออกมานั้นสร้างผลงานความดีให้นางมาก ทว่าฝั่งหลัวซิวเขายื่นมือออกไปคว้ากระบี่ผงาดตรีภพติดต่อกันหลายครั้งแต่ปราณกระบี่ตรีภพก็จะปะทุออกมาทุกครั้งทำให้เขาถูกบีบจนทำได้เพียงถอยหลังกลับเพื่อหลบหลีกปราณกระบี่ตรีภพ ทันใดนั้นเองมันก็ทำให้หลัวซิวนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่หินนิรันดร์ยอมรับเขาเป็นนายราวกับว่าสมบัติล้ำค่าที่มีความเร้นลับของเกณฑ์แฝงซ่อนประเภทนี้ล้วนเป็นสมบัติที่มีธาตุทิพย์ซึ่งพวกมันจะเลือกเจ้านายด้วยตนเอง